กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ สนับสนุนโดย Trocadero Group The Ultimate Clinic ทุกความงามออกแบบได้ หน่วยลับเฉพาะกิจ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะวันนี้เราพามาที่คือ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์หรือเป็นบ้านหรือคฤหาสน์ อยากทราบไหมคะว่าคฤหาสน์หลังนี้เป็นของใครเราเข้าไปดูพร้อมๆกันนะคะ คุณลีเข้ามานะใครไม่รู้นึกว่าร้านขายเฟอร์นิเจอร์ดู chandelier ต้นคริสต์มาสจัดแล้ว
ค่ะ
อันนี้เป็นของสะสมของคุณปิ๊บใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะคืออย่างนี้นะคะถ้าหากว่าท่านผู้ชมดูตอนนี้ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะคุณลีจะนิ่งเงียบแล้วตอบว่าค่ะค่ะอันนี้พูดเยอะแล้วนะคะธรรมดานี้ไม่พูดแล้วไม่เคยเปิดบ้านให้ใครชมเลยค่ะเป็นของขวัญปีใหม่แล้วกันนะสำหรับแหนนะคะงั้นคุณลีต้องพาแหนไปดูนะคะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ ถ้ารู้อย่างนี้นะคะบ้านคุณเลียแหนไปเอาเฟอร์มาละเดี๋ยวต้องขอยืมเฟอร์ปิ๊บละหนาวมากเปิดอะไรกันนักกันหนาการไฟฟ้าเนี่ยได้เงินเพราะคุณลีนี่เยอะแยะเลยนะเนี่ยถ้างั้นนะขาดทุนแย่เลยแต่โชคดีมีเตาผิง
ได้เลยค่ะ ค่ะ
คือทุกอย่างต้องมีหมดครบแต่ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวต้องแอบดูว่าคุณปิ๊บอ่ะเขาจัดอะไรใหม่ไหมคุณลีพาแหนไปดูนะข้างบนนะคะค่ะมา
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
คุณลีคะนี่เขาเรียกกี่ใช่ไหมคะ
กี่ค่ะกี่ค่ะ
เยอะมาก แตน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  ว้าวคุณลี
ค่ะ
อันนี้มันทับว่าเป็นที่ขายเฟอร์นิเจอร์เปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ
chandelier ไม่คุณลีเนี่ยรู้ล่ะคุณปิ๊บเนี่ยไปเจออันนี้ก็สวยไปเจออันนั้นก็สวยเจออันนี้ก็สวยดูสิคะขนาดนี้ห้องครัวนะคะ chandelier เต็มไปหมดเลยแต่ว่าซื้อมาแล้วไม่รู้ติดตรงไหน ก็เลยมาเจาะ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 แต่ว่าต้องชื่นชมอยู่อย่างนะคุณลีคุณปิ๊บเป็นคนที่แบบว่าธรรมดาเนี่ยคนเราจะซื้อของก่อนแต่งบ้านแต่คุณปิ๊บใส่ลงได้ทุกอัน
อืม ใช่ถูกต้อง
เขาเก่งมากบอกตรงๆนะคะ
เขาเก่ง
interior หนาวเลยนะอันนี้พูดถึงหนาวแล้วนะหนาวจริงๆเลยอ่ะคุณลีเดี๋ยวขอยืมไอ้ปาด้าปาเดอร์หน่อยได้ไหม
<laughs> ค่ะ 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 อ๋อได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
อามมาสิโอ้ย เดี๋ยวขออนุญาต
คมเลยฮะ
ห่มเลยนี่ฐานะแบบเราคุณลีคะเห็นไหมคะเข้ากันหมดเลยคุณลีคะเราสองคนเราเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวบ่อยๆดีไหมคะสวยมากเลยอ่ะคุณลีสวยอ่ะแหนสวยไหม
สวยค่ะสวย
แต่สวยนะคุณลีโอ้ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนดีอะสวยอลังมากจริงๆถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีไหมคะ
ค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
เอ๊ะแต่ว่าคุณลีจะตอบรู้เรื่องไหมเนี่ยคุณลีไม่ได้ซื้อ
ต้องคุณปี๊บค่ะ
คุณปิ๊บใช่ไหมเพราะคุณลีเดี๋ยวก็ว่าอย่างนั้นแล้วล่ะเดี๋ยวต้องถามคุณปิ๊บนะคะปิ๊บมายัง
ค่ะ ค่ะ มาแล้วค่ะ
ปิ๊บจ๋าปิ๊บ อ้ายปิ๊บมาแอบตรงนี้เองปิ๊บค่ะขออนุญาตเชิญที่ตู้เลยค่ะ ปิ๊บคะเวลาซื้อที่พี่ถามจริงว่าปิ๊บซื้อทีทั้งเซ็ตไหมหรือว่าเก็บเป็นอันๆเป็นแบบ
ครับผมบางรุ่นนะครับผมเราก็ต้องซื้อเป็นเซตเลยแต่บางอันเราก็ต้องซื้อเป็นแบบอย่างเช่นรุ่นนี้เป็นรุ่นบาโรกนะครับผมตั้งแต่สมัยคุณพรสุชัญญาธนาลงกรณ์นำเข้ามาใช่ครับในเมืองไทยนะครับผม
อืม อ๋อรุ่นแรกเลย ปิ๊บเหมาหมดเลย
ก็ตอนนั้นนภรเขาก็ให้น้องปิ๊บ
ปิ๊บศึกษาก่อนไหมว่าทำไมถึงชอบแบรนด์นี้เนี่ย
ผมเป็นคนชอบลายเมดูซ่าลายบาโรกอยู่แล้วครับ
อื
ของทางอิตาลีแล้วก็เป็นคนที่ชอบอะไรที่เหลือสีเหลืองๆทองๆนะครับผมก็ทำให้อิน
ม อ๋อใช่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 เพราะว่าคุณแม่ทำสีนี่
ครับผม คุณแม่มีผลิตโรงงานสีทองใช่ครับผม
สีทอง แล้วรู้ไหมว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์มากนะคุณลีสีทองคุณลีอ่ะจะไปทาตามวัดใช่ไหมคะ
ครับ
ในโลกนี้ไม่มีสีทองอะไรที่เด่นชัดเท่ากับที่วัดแล้วคุณลีคนที่ทำสีทองที่สวยมากไข่ทองเนี่ยเก้าอี้ก็เอื้อพ่นหมดเลยใช่ไหมคุณลีแล้วไม่ลอกด้วยนะ
ครับผม
แล้วโต๊ะนี่สั่งทำแบบเป็นอย่างนี้หมดเลยเหรอ
ก็เป็นของนี่ก็เบอร์ซาเช่เหมือนกันครับผมสั่งนำเข้ามา
เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวคนจะเมาสลักแบบเหมือนกันเลยนะสลักจ้างสลักเองก็เปล่าไม่สั่งมาอีกคุณลีทราบไหมครับว่าเขาสั่งเข้ามาเนี่ย
ครับ สลักเองเหรอครับผม
ทราบค่ะ
หรือเพิ่งทราบวันนี้
เพราะว่าตัวเองก็ชอบ
อ้าวมีการเข้าข้างกันต่างหาก
ครับผม
เราเลยไม่มีพวกเลยคือพูดง่ายๆคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่คุณปิ๊บเป็นคนสั่งของเข้ามาเนี่ยเพราะคุณแม่ชอบ
ชอบด้วยค่ะ
ถูกต้องปิ๊บเป็นลูกที่ดีมาก
ครับผม อุ้ยกราบขอบคุณครับพี่แหนครับ
รู้ใจคุณแม่มากเลย
แต่ว่าเห็นเราสองแม่ลูกจัดของที่เราชอบตามบ้านตามมุมต่างๆนี้แต่เราไม่มีแขกมา
อ๋อ ท่านคะอยากจะมาสมัครงานนะคะ
โอ้โหสวัสดีครับคุณแหน
จะขอมาสมัครงานได้ไหมคะจะมา
ขอบคุณแหนครับ
สมัครงานเป็นคนใช้ที่นี่ได้ไหมคะ
คุณ เอามาจากไหนครับผมใส่อะไรมาครับวันนี้
ไม่ค่ะของดิฉันค่ะสมัครงานค่ะ
เหรอครับ ใส่ทีมงานมา
ไม่ไปอันนี้แบบว่าคนสมัครงานยังต้องถือขนาดนี้เลยปิ๊บไม่เคยเห็น
ครับผม
บุญเพ็งหีบเหล็กก็เปล่าเนี่ยไม่ใช่เปล่าบุญเพ็งหีบเหล็กก็เปล่า
ครับ ไม่ครับผมก็
ใหญ่มาก
ครับเป็นวินเทจครับผม
ไม่ใช่ไซส์นี้มันไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วไม่ผลิตแล้ว 60 นิ้ว
60 นิ้วไม่มีเลยนะ
ครับผม
พี่ไปหายังไงมา
ที่ญี่ปุ่นครับ
โอ้โหเสาะแสวงหามากเลยอ่ะเครื่องบินรู้สึกว่านั้นต้องแบบว่าเอนไปข้างเลยนะหนักท้ายหนักไปเลยนะคุณลีถือขึ้นเครื่องรู้สึกว่าที่ใส่กระเป๋าเขาเก็บไม่ขึ้นไม่ได้ล้มลงมาเลยไม่เคยเห็นเลยคุณลีเห็นแต่เนี่ยไอ้รุ่นเนี้ย
ครับผม เคบินขึ้นไม่ได้ครับผม ครับผม
ทำงาน40 ป่ะ
40 นิ้วครับผม
40นี่60ที่แบบใส่เสื้อผ้าเดินทางใช่ไหม
ใช่ครับผม
มีทุกอย่างใครมีคุณปิ๊บมีร้านมีอะไรคุณปิ๊บมีหมดอันนี้หายากมากอันนี้เป็นกระเป๋าเสื้อผ้าของ
ทีมงานคุณแหนนะครับผม
ไม่ใช่ค่ะของนางเย็นค่ะ
ครับ
โอ้โหใหญ่ไม่ใหญ่นี่ขนาดตัวใหญ่นะคะเนี่ยยังมิดขนาดนี้เลยปิ๊บใจใหญ่จริงๆ
ครับผม
เอ๊ะแล้วไอ้ไซส์ที่เล็กเป็นมินิอ่ะ
มินิครับผม
จะเลยลองเปรียบเทียบพี่เห็นละพี่เห็นละนี่จระเข้ดูสิคะ ลูกจระเข้เล็กมากหนังมันเยอะมากเลยนะแบบพี่ก็หาเก่งมากเลยอ่ะ คุณลีจะได้ไหมคุณลีให้ลูกโลกแหนในใจเนี่ยจริงๆนี่จากใจจริงนะว่าทุกวันที่อยู่บ้านเนี่ยแหนต้องเปิดลูกโลกของคุณลีแล้วก็ต้องให้หมุนหมุนอย่างนี้นะคะ เพราะว่านำความแสงสว่างเข้ามาในบ้านจริงๆนะพี่ตั้งไว้เลยนะในห้อง
ครับผมคุณแม่ก็ตั้งไว้เพื่อเป็นเหมือนกับพลังนะครับในกลางบ้านให้มันหมุนมีสิ่งอะไรที่มันหมุนตลอดเวลาใช่ครับผม
เหรอ ใช่ พี่ก็ตั้งแล้วพี่ก็หมุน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 อ่ะดีใจมากที่ได้มาเพราะว่าสวยจริงๆคุณลีมันมีเสน่ห์ยิ่งแบบเราไฟมืดๆปิดๆนะเทปเนี่ยสัมภาษณ์คุณลีโดยตรงแต่เทปเนี่ยคุณลีพูดมาประมาณ
ครับ
4-5 ประโยค <laughs> คุณลีคะถ้าแหนไม่ได้เคลื่อนไหวเนี่ยนึกว่าภาพนิ่ง
พี่แหนต้องบอกท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะครับว่าคุณแม่ปกติแล้วตัวตนคุณแม่คือเป็นคน
คุณแม่นะคะเป็นคนไม่พูดเลยพยักหน้าอย่างเดียวเอาไม่เอาพยักหน้ายักหน้าอย่างเดียวสังเกตได้ไหมคะว่าเทปแหนเทปนี้คุณแหนจะเคลื่อนไหวตลอดเวลาหยุกหยิกหยุกหยิกเพราะว่ากลัวท่านผู้ชมนึกว่าทีวีเสียค่ะ
พูดน้อย ครับ
<laughs> นึกว่าเป็นภาพนิ่ง <laughs> ใช่ไหมคะคุณลีคุณลีเป็นคนที่แบบว่าน่ารักมากอ่ะ I love you มากอยู่เข้าใจ I love you มาก น่ารักมากอ่ะ ปิ๊บมีคนฝากถาม
ครับผม
เรื่อง IG
ครับ
ไอ้ที่ท่า Home Alone เนี่ยคิดได้ยังไง
ก็เมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ
ใช่ใช่
ตัวผมอยู่บ้านคนเดียวรู้สึกเหงาๆแล้วก็มีคนเขาบอกปกติแล้วผมไม่ยิ้มทำไมผมไม่ยิ้มผมหน้าผมจะนิ่งๆแล้วผมจะยืนตัวแข็งๆก็มีผู้อ่านหรือว่าเพื่อนฝูงในวงการก็ถามว่าทำไมยิ้มไม่ได้หรอหรือว่าไม่มีท่าอื่นบ้างหรอเราก็เลยเอ๊ะเราก็เป็นคนแข็งนะครับไม่รู้จะทำท่าอะไรปกติเป็นคนไม่ค่อยยิ้มอยู่แล้วครับผมคิดว่าอยู่หน้ากระจกผมก็เลยเอามือลองมาแปะดูแล้วยิ้มก็เห็นว่ามันน่ารัก
อ๋อ เออ เออ แล้ว
พอน่ารักเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนสนิทลองถ่ายรูปคู่กันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
นึกถึงย้อนกลับไปถึงเรื่องโฮมอโลนสมัยก่อนที่เราดูกัน
ใช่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  อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโดนมา อ๋อตรงนี้เองเหรอ
ใช่ครับผม
เออ
ก็ชอบหนังมาตั้งนานแล้วแล้วก็เลยทำมาตั้งแต่นั้นมาครับไม่ว่าเพื่อนฝูงในวงการสังคมในวงการบันเทิงเล่นสนุกกันด้วยท่านี้ครับผม
วันนี้พี่ก็บอกทุกคนทราบแล้วว่าเป็น
ครับ
signature Home Alone แปลว่าอะไรมาจากอยู่บ้านคนเดียวแล้วไม่ยิ้มและมีอยู่ท่าเดียวและชอบหนังเรื่อง Home Alone จนมาเกิดเป็นท่านี้
รู้ รัด อลังการ นี่คือนิยามสำหรับของสะสมจากเซเลบริตี้คนดังอย่างคุณลีและคุณปิ๊บ ที่เป็นพิเศษไปกว่านั้นก็คือ ทั้งคุณลีและคุณปิ๊บไม่เคยที่จะคิดเปิดบ้านให้ใครเข้ามาเยี่ยมชมของสะสมแสนรักแบบนี้ ถือได้ว่านี่คือรายการแรก และคงจะเป็นรายการเดียวเท่านั้น ที่ได้มาย่นความงามแบบ Exclusive เพราะว่านี่คือรายการกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ